เหงาเลยพี่นานาไม่มีให้กดวอลแล้ว <laughs> รอ tier 4แต่ว่า คนที่เขาแบบ active มันมีน้อยอ่ะก็เลยตัดสินใจยุบดีกว่า
นี่พวกคุณจะยุบแก๊งไปไหนกันครับเนี่ย โชคดีนะครับ กลับมาขึ้นแก๊งไวๆนะ อย่าปล่อยพวกผมอยู่ตรงนี้คนเดียวนะครับ
ยืมวอจะได้ออก
มาช่วยกันรับตีนนะครับ
โอ้โห
โตเยอะเหรอ
แล้วจะกลับมาไหมครับแล้วจะกลับมาไหม
ไม่มีใครรับเรื่องเราสักคน
เขายังไงพี่เขาจัด
เขารับเรื่องแล้ว
WOC
เขาไม่อยากให้เราไป
อันนี้ไม่สนุกเลย
มาเราถ่ายรูปกันก่อนไหมล่ะงั้น
ไม่อยากให้เราไปหรือเขาง่วงนอนกันหมดแล้ว
โดนแทง
ไม่สนใจเราเลย
ง่วงนอนแล้ว
ครับยังไงบ้างครับ
ครับ
ครับผม SUKI ต้องการยื่นยุบแก๊งครับ
มาครบไหมครับ
ไม่ครบครับ
ไม่ครบครับ
ขาดเยอะไหม
เยอะ
ณตอนนี้มี16ขาด4ขาดประมาณไม่ขาดแค่4คนนี่
4คน
ใช่ครับ
ขาดแค่4คนครับ
4คนนะ
4คนถ้างั้น
4คนใครบ้างวะที่ไม่มา
เอ็มมา
ขอแท็กพกแท็กแก๊งไว้คนละ1อันนะครับเพื่อทำการดึงออกนะครับ ต่อคิวเลยครับ
เข้าใจเรื่องหนึ่งตามข้าพเจ้า
อ่านตามเลขเลย
ตามเลขเหรอ
เลขอะไร
ไม่ได้
แล้วผมเลข18แล้วผมจะอยู่ตรงไหนล่ะ
ไม่ต้องเรียงไปเถอะเรียงไปเถอะ
นึงก็ได้เว้น
มึง
22 23
มึง21กู22
คุณสภาครับผมรบกวนเลื่อนไปสัก2ช่องได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องตาม
ผมเลขอะไรวะ
แค่ต่อแถว
ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
ไม่วันเนี้ยพาเวลแบบโอ้
โอเคไปด้านหลังเลยครับ
ลืมซื้อแบนเดดกันนะฮะ
คนถัดไปเดี๋ยวไปเลย ออกวอยังครับ
ออกวอเรียบร้อยค่ะ
ไม่อันนี้คือให้ออกวอกันทีละคนทีละคน
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ด้านหลังเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เอาของออกหรือยัง
ยัง
เอาของไปออกที่ก่อนนะครับเอามาหา
ออกวอแล้วเนาะครับ
โอเคครับเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เรียบร้อยจ้าไปได้เลยไปด้านหลังเลยจ้า
หน้าเดียวกันหัวเดียวกัน
ต้องไปซื้อเบนเดดแล้วว่ะ
ใช่ต้องไปซื้อเบนเดดนะเนี่ย
อ้าว
นะครับเอาไหม
วิทย์ไปไหนแล้วอ่ะ
ปาโบโยมาไปเอาอาวุธ
วิทย์เบนเดดเมื่อวานอ่ะ
เอาวุธอีกแล้วเหรอ
เอ้ากว่าเราจะได้แข่งวันพุธเราจะไม่ใช้เลยเหรอ
ผมแจกแต่พวก
ก็ใช้แหละ
แจกแต่โปเก้หมดเลยอ่ะ
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวรอเขาก่อนคนอื่นยังไม่เสร็จเลย เหงาเลยพี่นานะไม่มีให้กดวอลแล้ว
ไม่มีวอลแล้ว
เศร้าอ่ะ
ว่าฟาร์มอย่างเหงาเหงาอะโทรไปคาสายกับใครได้วะเนี่ย พี่ถิงพี่ถิง พี่ถิงเดี๋ยวถ้าเอาไปโยกมาตอนเช้าโทรไปคาสายเลยนะเหงา
บอกเดฟได้ไหมขอแบบประชุมสายหน่อยได้ปะหรือไม่แบบคอ dark chat อะคอ
ไม่มีแล้วดิก่อนหน้านี้โทรศัพท์รุ่นใหม่มันทำอะไรได้เยอะตอนนี้โทรศัพท์รุ่นนี้
ยุบแก๊งทำไมนี่
แบบ
คนมัน
โซเชียลแบบจ๋าเลย
คนมัน active น้อยค่ะ ล็อต tier 4แต่ว่า คนที่เขาแบบ active มันมีน้อยอ่ะก็เลยตัดสินใจยุบดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมีส้นตีนมาหาเรา ยุบแก๊งครับ SUKI ยุบแก๊งครับ คนไม่ active ค่ะก็เลยยุบดีกว่าตอนแรกมัน tier 4มี25คนแล้วก็ตอนนี้เหลือ20คน ก็เลยคิดว่ามันมาลด tier ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราโดนส้นตีนขึ้นมาก็คือเราสู้ไม่ได้เพราะคนเรา ไม่ active เท่าที่ควรก็เลยตัดสินใจยุบค่ะ ขอบคุณนะคะแชทครั้งแรกน่ารักจังเลยกดติดตามให้โบโยด้วยนะคะ โปโปไม่บ่อยค่ะโบโยมีเพจ Facebook ด้วยนะทุกคนชื่อว่า เลข1 March แล้วก็ Channel ค่ะ
เขาจำเราไม่ได้หรอก แต่คุณช้อยจำได้แน่นอน
แสงจะหมดแล้วอ่ะ
ก็รอดิ
เอ๊ะ เหี้ยพวกวัตถุ
โอ้
เราจะเอาท่าดีดนิ้ว
อะไรก็ได้โอ้
แต่ก็เลือกหน่อยนะ
ขอนะแบบไม่มีแบบไม่มีโพสต์ว่าแบบว่าลาก่อนหรือว่าอะไรเนี่ยขอเลยนะ ไม่เอานะเดี๋ยว
ประชาชนแบบนี้หรอ
ไม่เอาแบบอนาคตอยู่แบบว่าอยากกลับมาขึ้นใหม่ขึ้นมาแล้วแบบผมน้ำลายเข้าหน้าตัวเองไม่เอานะ เขิน เผื่อไว้หน่อยเผื่อไว้หน่อย
เอาไงเราจะไปยืนตรงกลางนู้นไหมจริงๆเราต้องยืนตรงกลางนู้นนะตรงนู้น
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวเรา
เจนแรกอะเอาเลยเจนแรกอะตรงไหนอะ
ตรงนี้พอ
ไม่ตรงนู้นจริงๆมัน
ตรงกลางเหรอ
ก็ไปสิไปสิไป
ไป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 
เอาไปรีบถ่ายรูปแล้ว
รถอยู่ไหนเอ่ย
เท่ว่ะ
เอาวิ่งไปปะ ระวังรถทุกคน
พี่ทอนไม่อยู่
โอเค น่าจะประมาณตรงนี้นะ เมื่อก่อนมันมี
กลางถนนเลยเหรอ
สะพานเก่าปะ
พี่ทอนมาแล้วพี่ทอนมาแล้ว
เอาแล้วโดนเปิดแน่
นู่นรถสีส้มไง
เอาแล้วไงเมื่อกี้ใครไปด่า
ขอลงมาดิ
นี่พวกคุณจะยุบแก๊งไปไหนกันครับเนี่ย
เมื่อก่อนตรงนี้มีรถไฟฟ้า
พวกผมจะไปเล่นจิงธงฮะ
ทำไมล่ะทำไมไม่อยู่ตรงนี้ด้วยกันก่อน
มันจะเป็น
เพราะอะไร
จะไปเล่นชิงธง
ไม่ได้ มันเป็นแค่พ่อ
เพราะเหตุอันใดทำไมถึงแบบยุบแก๊งล่ะ
ถ่ายรูปก่อน
ตอบไงดีอ่ะ
ตอบยังไง
ตอบยังไงเนี่ย
เดี๋ยวพวกคุณถ่ายรูปก่อนก็ได้ผมจะมารบกวนตรงนี้นิด
ก็กอด
ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม
ไปไหนต่อจ๊ะ
ไม่เจอนาน
เออถอนไม่เจอนานเลย
พีบเดียวพีบเดียวพีบเดียวทุกคน
พีบเดียวพีบเดียว
พีบเดียวพีบเดียว เดี๋ยวจะตายแล้ว
ก่อนที่รถจะชนเราตายห่า
ก่อนที่รถจะตาย
ใครมันสไลด์ลงมาวะเออมาเร็ว
ไปเล่นชิงธงไปเล่น
เร็วๆเขา
วิทย์นั่งวิทย์นั่งวิทย์นั่ง
จะแหลมดิน
ข้างหน้าเร็ว
วิทย์นั่ง
ข้างหน้าเร็ว
พี่นา
โอเค
คุณโอเคได้แล้ว
โอเคได้แล้วทุกคน
ได้อยู่
มาอ่ะหนึ่งสองใครถ่าย
พี่ช้อย
หนึ่งสองป้าช้อยหนึ่งสองป้าช้อย
โอ้ยกูไม่ได้ถ่ายไวปานนั้นหรอก
ขอลงติดเทรนได้ไหม ได้
หนึ่งเดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งนะเดี๋ยวมี
หนึ่งสองสาม
สวนสนุกอีกที่หนึ่งสองป้าช้อยหนึ่งสองป้าช้อย
ค่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
หนึ่งสองประชอยหนึ่งสองเรียกประชอยน้ำยี่อะไรวะ
ทำไมของลุงเป็นกลางวันนะ
เนี่ยทำไมเวลามันไม่เหมือนกันนะของเขาไม่เหมือนกันนะดี
ของผมก็กลางวันเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่
กลางวันเนี่ย
ก็คือวะ
คืนน่ะ
ทำไมของผมเป็นกางเกงอ่ะพี่
เข้าไป
เอ้ย
กางเกงเนี่ย
ถ่ายเสร็จยัง
ไป
ไปถ่ายเสร็จแล้วไปนะ
ถ่ายรูปให้ด้วยแคปรูปให้ด้วย
ครับผม
โชคดีนะครับกลับมาขึ้นแก๊งไวๆนะอย่าปล่อยพวกผมอยู่ตรงนี้คนเดียว
ขอยืมโบจะได้
มาช่วยกันรับตีนนะครับ
โอ้โห
โอเค
ครับ
ต้องมาเฉลี่ยกันไปนะคะ
ไอโตไม่เยอะเหรอ
แล้วจะกลับมาไหมครับแล้วจะกลับมาไหม
รอดูฮะรอดูฮะ
อัลบั้มหน้าครับ
โอ้โห
อัลบั้มหน้า
ใช่จัดเพลงชุดใหญ่
กลัวเสมอครับ
บาโคนซัวจังอายอะมีแน่นอนเพลงอย่าง
ครับSUKI ทุกคนโชคดีครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
โอ้ยแต่เอาจริงๆนะ สมัยแรกตอนนั้นตีฮิ้วก็คืออยู่บนนู้นนะ
อะไรนะ
ที่เคยขายปูนให้หนู
สมัยแรกอะตีฮิ้วอยู่บนนู้นเลย บนลานจอดรถ
อะไรนะครับ
ใช่
ที่แบ่งกันโดนรถเฉียวค่ะเมื่อก่อนพี่ไกลฟอร์ดเคยขายปูนให้หนูไงจำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้จำได้
คนเราฟังโอเคไป
ดูไปไม่อยู่แก๊งแล้วเหมือนเดิม
วันนี้สนุกมากนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรืออะไรขออภัยด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับสนุกมากSUKI สนุกมากครับSUKI สู้นะ เราต้องผ่านเข้ารอบไปด้วยกันนะ
ว้าได้ดิได้เลยได้เลย
ได้เลย
โอเคนะ
ไอเราก็กดดันเลยที่เนี่ย
เราก็กดดันเลย
เราก็กดดันเลย
กดดัน
เอาไงอะ
เนี่ยคนเนี้ยล้วงไม่พักเลยเนี่ยหัวแดงเนี่ย น่าจะได้รับมอบหมายมาแน่ๆเลยเนี่ยผมเห็น
หน้าที่ครับมันเป็นหน้าที่
โอ้โหวิ่งไม่สนใจเลยคนนี้
พี่เอก็สับพวกผมไม่พักกันเลย
พี่ก็สับไม่พักเลยนะแบบฉาบฉาบฉาบอยู่ตรงนั้นอ่ะ
แหมไม่ได้เล่นเลยวันเนี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณSUKIทุกคนนะเจอกันนะครับเจอกันนะครับเจอกันครับ
ขอบคุณที่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเจอกันครับเจอกันครับเสี่ยวผิงเจอกันครับ
เสี่ยวถิงตั้งหากล่ะ
เดี๋ยวกูมารถคันไหนเนี่ย
นี่
ไปตัดด้วย
พี่เด่นไปไหนต่อ
ย้อน
ขึ้นมาวิทย์ขึ้นมา
พี่เด่นไปไหนต่อ
อยู่ไหนวะ
ไปพัทยาไปสวนสนุกก่อนดิสวนสนุกก่อน
ไม่ต้องนอนพี่บาเวลพรุ่งนี้เข้าเช้าจบ
เหมือนกัน
ไม่เป็นไร
แบบพ่วงใจจะขาดแล้วเนี่ยโอ้โห
ดีแม่งปกตินอนก่อน5 ทุ่มยังตื่นนะง่วงเลยอ่ะ
เหมือนกันโอ้โหตาย
พรุ่งนี้ซัดกาแฟสักแก้วหนึ่งใหญ่
เนี่ยลืมแล้วอ่ะเมื่อก่อนอะไรวะลีนอะไรแล้ววะ
คือมี
เมื่อก่อนคือแบบ
เด็กอยู่น้องวัยรุ่นอยู่น้องเรา
คือตรงเนี้ยไม่มีใครมาอยู่เลยเว้ยมีแต่เรากับคอยหมันอยู่แบบอยู่กันสองแก๊ง
ๆใช่สมัยเป็นคนดูอ่ะจำได้เลย
ช่างในไม่อยากจะเล่าหรอกเนี่ยนะที่ตรงเนี้ยที่ที่ช่างเคยอยู่
ที่ช่าง
ไม่มีใครดูท่าอีโมดผมเลยปะโถเอ้ย
ลุงลีนเวอร์
อ่ะป้าช้อยไปไหนอ่ะแล้วใครจะถ่ายรูป
ถ่ายหน่อยถ่ายให้หน่อย
มาแล้วไง
นี่มาป้าช้อยมาแล้ว
เชื่อ
ก็คือตรงกลางนะ
เชื่อป่าวว่าจุดเนี้ยคือจุดที่แบบตอนนั้นที่เราได้อาวุธชิ้นแรกไหมคุณ
ใช่อาวุธชิ้นแรกเราได้กันที่นี่
ไม้เบสไหม
ที่นี่เลยเหรอ
เฮ้ยอาวุธครับอาวุธ
อ๋อ
เสร็จแล้วคนที่โดน
แต่ผมกับป้าได้ที่นี่
คน
ได้เจอกันที่นี่
อ๋อกูจำได้เลย
ไอ้ตั๋ว
เหตุการณ์ตรงนู้นเหตุการณ์ตรงนู้นที่เขางอนกันแล้วเขาตีกันตรงนู้น
บอกแล้วว่าตอนได้กันได้ตั้งแต่สยามแล้วตีกัน
ถ้าที่สยามนี่ต้องแอบได้นะเพราะว่าเพื่อนๆไม่รู้นะ
เฮ้ยเขาบอกฝันดีกันทุกคืนด้วยดิ
ที่เนี่ยคือที่ที่ไอ้โตโดนไม้เบสอันแรกของแก๊งฟาด
จากพี่ล็อก
ไอ้จู
พี่จู
อ๋อ
กูบังเลยเฮียโคตรที่โคตรฟู
ไอ้ลิงกัง
ลิงกังเฮียโอ้โทษพี่โทษพี่ผมไปเล่นโฟกิงบ่อยมันก็เลยติดมาพี่โทษ
ตรงนี้มีหลายเหตุการณ์มากช่วยด้วย
จริง
ตรงนี้ใช่หลายเหตุการณ์ไม่ว่าจะปีนขึ้นไป
เราอยู่ตั้งแต่
นี้ไปดูป้าช้อย
เอ้ยยังไม่จบอีกเหรอนะ
จำได้ไหม
เรื่องกูเถอะ
ก่อนที่มันจะมีเซิร์ฟ training อ่ะตรงเนี้ยมันเคยเป็น training มาก่อนวันที่เรายืน
ใช่ใช่
นี่เราจะลาเมืองปะเนี่ย
ตอนนั้นมีสมาชิกคนหนึ่ง
เราฟังคนแก่คุยกันเลย
เราลาเมืองเหรอ
มันมีสมาชิกคนหนึ่งอ่ะชื่อว่าจุ้งอ่ะตอนนั้นอ่ะไอโตอ่ะแบบรู้สึกท้อแท้แล้วโตแบบอยากจะออกแก๊งเหรือเนี่ยมันจะมีสมาชิกแบบรุ่นแรกๆที่ชื่อจุ้งอ่ะก็บอกว่าเพื่อนอยู่ต่อเถอะมึงรอกูอีกนิดนึงหลังจากนั้นไม่นานอ่ะไอเฮียจุ้งนี่ไปคนแรกเลย
เฮียโตรอ
เฮียโตรออยู่ทุกวันนี้
เฮียโตได้มีดแล้วอ่ะ
แม่งบอกว่ารอกูแป๊บนะเพื่อนยังไม่กลับมาเลยเฮียไปไม่ลาเลย
เฮียโตรอจะตามจนไปตามแล้วอ่ะ
ไปจนบางทีตะล็อกกลับเข้ามาแวบๆไอ้จุ้งยังไม่มาเลย
คุณช้อยตอนนี้มันสว่างอยู่ทุกคนเห็นสว่าง
มืดผมมืด
มืดอ่ะ
เอ้ยของเขาสว่าง
สว่างกันสว่าง
ผมลงสว่างหมดเลย
ทำไมว่ะป้าช้อยสว่าง
ทำไมคนเราไม่เหมือนกันน่ะ
คนละ time zone ใช่ไหมป้าช้อยอยู่อเมริกาใช่ไหม
เป็นพัทยาการเปลี่ยนชุดไหมอ่ะ
ไม่ไปพัทยาต่อเหรอ
ไปบ้านเราแล้วก็
ไปพัทยากร
พัทยากร
พัทยาก่อนพัทยาก่อน
เนี่ยถูกกระจกที่ไม่มีบอสอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยเราไปชนรถเขาเนี่ย
เขาก็มันชนเป็นทับๆเลยนะ
โอ้ เบื่อว่ะ
คู่เป็นไง มันจะเห็นไหมเนี่ย
มีถูกกระจกตรงนี้ด้วยแต่ไม่มีพี่เคิร์ด
ถ่ายทางไหน
โกโก้หนูน่ารักเกินไปหรือเปล่าเมื่อกี้
อ๋อใช่มัน
เอาเราอยู่ทะเลดิเราอยู่รถเหรอ
หันทางนี้แล้วหัน ใช่
หันทางนี้ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงหันด้านนู้นแล้วกัน
ได้เหรอ
นั่นไงแล้วคุณนะมาเป็นศพอีกแล้ว
ทำไมศพอย่างเงี้ย
บ้านนี้เขาเล่นกันอย่างนี้น่ะ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ใครอยู่ตรงกลาง
มา
ทุกคนในแก๊งถูเลี้ยงบอสเหมือนลูก
นะคุณประจน
โดยืน
อุ้ย
หรือคุณคิง
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
บอสออกจากคมเข้มจะเลี้ยงเหมือนลูกไม่ได้
ไอรอนแมน I am Iron Man
อุ้ย
30
ขอบคุณสำหรับ100 บิตครับ ให้แม่โยครับมาโยเขินอ่ะ
วิทย์อยู่
เสียดายว่า
โยเป็นแม่พี่เคิร์ดโยเป็นแม่พี่เคิร์ดโยเป็นแม่พี่เคิร์ด
นี่ครบทั้งพัทยาเลยนะเนี่ย
โยไม่เคยเจอพี่เคิร์ดสักครั้งเลยอ่ะอยากมีโอกาสก็อยากไปเจอ
เรียกมาทำอะไร
เรียกมาทำอะไรโกโก้
พี่เคิร์ดอ่ะมีงานเยอะมากเลยนะในกรุงเทพอ่ะแต่ว่าโยไม่มีโอกาสได้ไปสักทีนึงเลยว่าโยอยู่ต่างจังหวัด เสียดาย
เต็มเลยป๊อปบัง
มันก้าวร้าวนะ
พี่เปาวันนั้นมีคนทัก
เอาแบบไม่บังใครนะแบบไม่บังไม่บัง
ขอบคุณ100 บิตค่ะให้แม่เยอะค่ะจากแม่เบนค่ะ
พี่แปง
ผมเลยทำแทนพี่แปงต่อยมึงจม
หลับฝันดีเละอันนี้หลับฝันดีเละ
มันพอไหมนี่ คุณช้อยถ่ายพอหรือเปล่า
แต่กำลังจะพยายามขยับให้อยู่ตรงกลาง
เห็นเขาเห็นฮอกไหม
เห็น
ปล่อยไหมเห็นปล่อยไหม
แค่เห็นเขาก็พอฮอกไม่ต้องเห็นก็ได้
เอ้า
ให้เห็นเขาก็พอแต่ไม่ต้องเห็นก็ได้แค่ยังไงก่อน
ไม่ใช่คนละ finger พี่คนละ finger
ทำไมเฟรมมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่
มันใหญ่มากอะเฟรมอะ
บอกแล้วอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะเห็นไหม
นี่ไงตามมาให้หมดไปอยู่ตรงนั้น
ผมอยู่ตรงกลางแล้วยังเฟรมไม่หมดอ่ะเฟรมยังไม่พอ ไม่พอจริง
ความแลนพัทยา
ครบไหมเนี่ยประจอยครบไหม
ใช่
โดนบางอยู่เนี่ย
ยูคาอย่าขยับ
ความแลนพัทยาก็คือความแลนพัทยาคือความอบอุ่น
นอนเลย
นอนไป
นอนเลยนอนเลย
คือมองไปก็รับรู้ถึงว่า
นอนไหมนอน
จะเรียกว่าครอบครัวไหมอ่ะ
มึงสลีปอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันมองไปก็คือแบบก็ไมอามี่คอยหมันเก่าตรงนั้นก็ถึงกระจกที่เหมือนแบบว่าเราเติบโตมาด้วยกัน
ลองลำเขาแล้วให้เขานอนเองโดยธรรมชาติไหม
ถ้าพี่ไม่นอนลงดีผมจะยิงพี่นะพี่
มีปืนเหรอ
โอเคโอเคได้แล้ว
พี่เราขันมาโอเค
ไม่ได้เอาพูมา
โอเคได้แล้ว
มึงซื้อบุ๊ไว้ด้วยเหรอ
เห็น
ซื้อพูไว้ด้วยซื้อแพ็ค
พี่ล็อกแต่ภาพไม่มีพี่ล็อกว่ะ
สังคมต้องการคนอย่างนี้สังคมต้องการคนอย่างนี้
ไทยมาอยู่ไทยมาอยู่
สังคมต้องการคนแบบนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สังคมต้องการคนแบบ
พักอาวุธเลยพี่เอาไงวะ
เราก็ดูโลกมันนี่
เห็นมาตั้งแต่แรกเลยสามแกงนี้ใช่ค่ะวายก็เป็นคนดูมาก่อน
สวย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 เลยสวยเลย
วายโยเคยจะเป็น
ทำแบนเนอร์ยาว
วายโยเคยจะเข้าถูกระจกด้วยค่ะสมัยตอนที่เป็นประมูลแก๊งอะ
ปาโนรามา
สมัยตอนนั้นที่มีเจลิลลี่มีเมด้ามีจักรจี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปใช้ชีวิตแป๊บ
ขอบคุณค่ะ
รีบมานะรีบมานะ
อะไรครับเนี่ย
ไปหรอไปหรอจะได้หรอ
เปลี่ยนชุดทันไหมอ่ะ
ไปแล้วหรอ
ทัน
โอเคทันไม่ใช่คันนี้พี่พาเวล
เอ้าแล้วรถไปไหนแล้วยู
โย
โทษหาไม่เจอ
จะไม่ไหวแล้วนะ
ไม่มันกลัวไม่ทันเมืองลีไง
โอ้ยไปรีบเร็วเร็วเร็ว2 นาที
และแล้วก็ถึงเวลา และแล้วเธอก็ต้องไป ฉันก็เข้าใจที่เธอเลือกเธอ